โรงเรียนบ้านลำเปา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สาม ตำบลลำไพล อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวฐานิยา พรหมพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำเปา โรงเรียนบ้านลำเปาได้ดำเนินการโครงการต้นแบบอาหารกลางวัน โดยมีแนวปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ มีการจัดทำแผนงาน โครงการในการดำเนินงาน จัดโครงสร้างคณะทำงาน กำหนดขั้นในการดำเนินการอบรมให้ความรู้กับบุคลากรทุกระดับ โรงเรียนบ้านลำเปาจัดการเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง สามารถจัดในลักษณะบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ สอดแทรกแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง มีนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อน และบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี ในการดำเนินการประชุมวางแผนงาน ขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน โดยจัดอบรมปฏิบัติการออกแบบการเรียนรู้แบบบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแก่ครูผู้สอนทุกคน สอง ด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านลำเปาได้มีการจัดหน่วยการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกรายวิชา ห้า ด้าน และได้มีการศึกษาดูงาน โดยนำนักเรียนแกนนำและภาคีเครือข่ายโรงเรียน ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ การนำองค์ความรู้จากภายนอกมาสร้างนวัตกรรม และมีหลักสูตรการเรียนการสอนเศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละขั้น นำไปสู่การนำผลผลิตไปแปรรูปเป็นอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนและชุมชน สาม ด้านการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนได้จัดทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และส่งเสริมอาชีพนักเรียน โดยจัดทำแปลงปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน ซึ่งนักเรียนจะได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้การปลูกพืชผัก เลี้ยงสัตว์ ได้เรียนรู้หลักการ วิธีการทางการเกษตร รู้จักการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักการทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีการดำเนินการประกอบอาหารกลางวันที่เน้นสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ให้กับนักเรียน สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมการประกอบอาชีพภายในครอบครัว ส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และที่สำคัญทำให้นักเรียนมีภาวะการเจริญเติบโตที่สมวัย มีสุขภาพแข็งแรง สี่ ด้านการมีส่วนร่วม ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรายได้น้อย ส่งผลต่อรายได้ในครัวเรือน นักเรียนบางคนมีความขัดสนในเรื่องการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โรงเรียนจึงหาทางแก้ไขโดยการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนและภาคีเครือข่าย เพื่อเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนด้านต่างๆ โดยจัดกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน เพื่อนำแนวทางในการแก้ไขปัญหา ห้า ด้านผลผลิต ผลลัพธ์ โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการให้ความรู้ด้านการเกษตร เป็นแหล่งอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ผลที่เกิดจากการนำผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จที่เป็นประจักษ์ไปใช้ สถานศึกษาสะอาด เป็นระเบียบร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการประกาศเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และสุดท้ายจึงเหมาะสมที่กำหนดให้โรงเรียนบ้านลำเปาเป็นศูนย์กลางในการให้ความรู้การเกษตรและลงมือปฏิบัติร่วมกันภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบริหารจัดการ อีกทั้งเป็นแหล่งอาหารกลางวันให้กับนักเรียนได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ อันจะทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกพืชผัก เลี้ยงสัตว์ ซึ่งสามารถได้ใช้ในชีวิตจริงได้ พึ่งพาตนเองได้ และพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดความยั่งยืนในอนาคตต่อไป